สวัสดีครับบรรยากาศช่วงซ้อมนะครับผม รอบนี้เป็นการนัดซ้อมช่วงเย็นๆนะครับผม มาแล้วเด้คุณผึ่งสุดารัตน์ ไม่สิพาไปย่างมาย่างมาย่างมาสิพาไป ย่างมา
เดี๋ยวซื้อผู้
ว้าวเรามาเจอใครเนี่ย
นี่นะคะ นี่จะภูมาหุ่มล้อม
ซื้อหยังก่อ
มีแต่ผมมาน้องยัง
เอาหมากน้ำ
เอื้อย
คือว่าจังสั่นลูก
มีแต่คนบูบี้กระเป๋าหนูเนี่ย
บ่หมากกับหมุนอยู่ในหันเหลือแต่ผู้บ่มันมี
อืม
นี่เนี่ยกระเป๋ากระเป๋า
มาสอบ
นะสีเขียว
ยาเส้นบ่
อันนั้นเอาไปให้เอาให้สกายดีกว่าเพราะว่ากินบ่พึ่งผสม
พี่กล่องง่ายพี่กล่องพี่กล่องไป
ฮะ แต่จะคลิปแต่จะคลิป
คลิปที่สองอ่ะ
คลิปที่สอง สวัสดีครับพ่อ
ได้กี่คลิปแล้วลูก
อันนี้คลิปที่สอง
คลิปที่สองเก่งกว่านักสุรศักดิ์อีก
<laughs>
ยังไม่ได้สักคลิปเลย
เอากูโตดกูไม่ได้ยินเสียง
ฮะ สวัสดีครับ
เขาถามว่าบ้านแพงเป็นอะไรไฟถึงดับแต่ฉันโตดแหม
เอา
ฉันโตด อ้าวขอโทษค่ะโตดกระดับไฟบ้านแพงไฟโกสุม โตดกระดับ
ย้ำเว้นดับบ่เป็นหยังย้ำขึ้นห้ามให้ดับ
ตด กูเมื่อยเด้
ดับว่าหันเมื่อคืน
ตดปิดวันนี้ไฟก็เลยดับ
นั่นล่ะห้ามให้ดับ
เมื่อคืนเนี่ยไอ ไอดับหนึ่งชั่วโมงเมื่อคืนอันนี้โตดได้เนี่ยโตดถ้าว่ามันสิดับโดนบอถ้าคิดว่า
เอามันขึ้นไฟดับอยู่ติ
ดับอยู่
เอาพี่คือว่ารู้สึกดับตะงง
การซ้อม
บ่ดับอยู่นี่
บ่
รวมตัวกันนะครับ
แม่นดับอยู่นี่
คลิปนี้ลาไปก่อนครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
เอา อุ้ยนี่ไง นาง ตกลงกลุ่มไปแล้วแหละ พัดลม ตีโตซื้อว่าทำไมหลังเลิกใช้นี่เด้อ เอามาไว้มองเดียวกัน ว่ากันกับเอามาไว้มุมนี้ก็ได้บอก
เขาไม่ใช่กลุ่มผู้ติด ไม่รู้ดิ
เป็นนักสืบครับ ว่าแมนไม่ใช่กุ้งแล้วปากม้าปากมาโอ้ปากมันปากมัน
พัดลมโซลา
หมูเก้าโอ้ยหนาสนามกีฬาพี่ไปซื้อพัดลมมาหกตัว สิไปตีนให้เด็กหน่อยแดนเซอร์นอน ไม่ใช่กุ้งเลยป่ะสิไปตีนให้หยังตีได้กับไฟดับ หวดเพราะได้จอเพดานอยู่
อืม
หมานบ่ดับล่ะ
ปากปากมันเลย
หมาน
ปากหวานปากหวาน
เอออีหลีเจ็บขี้ครับ เจ็บเนี่ยไปเห็นอย่างมา
เขาบอกให้ที่วัดดูหน่อย
แล้วหกแปดไว้แล้วหัวก็หกอาทิตย์ ไปโดนแล้ว
เนาะโกงหมูด้วยเนี่ย
โกงเหี้ยง
โกงหมูด้วยเนี่ย นี่เน่ไปขับรถพีเนี่ยไป นี่เน่ไปขับรถพีเนี่ย ไปขับรถพีเนี่ยขาหอดบ่
ไว้ไปใส่ผู้อื่นน้ำแน่
หมดแล้วค่ะก่อนจะเดินมา
<laughs> ขากับบ่เหิง
ถ้ารถล้อม
ขากับบ่ฮอด เอาให้เหยียบตีนเพื่อฮอด <laughs>
มาแล้วไปมาแล้ว
อืมไป ไปมาแล้วซิงหยอ
ไม่ใช่
ไฟดับนะครับที่บ้านแพง ดับอยู่โดมนี่ล่ะ ดับแต่อยู่โดมนี่ล่ะเอาลงบ่ได้ปะเนี่ย นี่เลขสีออกทะเบียน เมื่อนี้วันจันทร์นี่นะครับ เลขนี้เลย ออกดูดูเด้
ศูนย์หกอ่ะ
อืมศูนย์หกบ่ศูนย์หกกับศูนย์เก้าออกอยู่จังซี่ล่ะ ออกเลขลาวมื้อแลงครับ อืม
ข้ากินข้าอยู่
มานี่สิคอเบอร์แก้มให้เบิ่ง
อะไรเขาบอก
เออเอาใครเข้ามาพี่แพ็ก เปล่าแน่ ว้าว
รู้สึกว่า แมน
เมื่อนี้คู่ผึ่งงามเนาะ
มองเด มองเด โอ้ โอ้โหโหโห อีใครคว
ทองแท้ได้หันเจ้าของก็มี ขี้กระลืน
เฮ้ย บอ ทาแป้ง เอาไทยก่อนทาแป้ง
บอก ต้องนะบอกค่ะ
นางก่อน
ยูทูบเบอร์ท่านนี้งานไปแบบเงียบ
เป็นตะห่อนแต่มือนี้มือนี้ห่อน มื้อนี้ห่อนบ่ เอา มื้อนี้มื้อนี้ไอ้ายมาเฮ็ดเฮ็ดเวียกครับ น้องแก้มสมุดได้อหันนี่น้องแก้มสมุด
น้องมนต์มนัดดา
น้องแก้มสมุด
ปนัดดาศรีรักชาติ
อืม ปนัดดาศรีรักชาติอะ <laughs> นี่น้อง เอ๊ เกิดขึ้น ปนัดดาศรีรักชาติ
ว่าอยู่บ่ยังอันนี้
อืม
ขึ้นมาน้อง
เนี่ย ไปเตะฮะ แน่แก้มแดงละ
เออหน้าแดงกันเนี่ยปากขึ้นมาน้อง ให้ใจอ้ายกับมักคือเรา
อืม
ใจรัก
ไม่ยังต้องด่าเขาเองไง
อามาใส่คำเบา
โอ้ย
อ่ะ
เอ๊ะสูงนะจ้ามึงนะ พ่อมาจ้าพ่อมาจ้า
สวัสดีค่ะน้องชมมารีน
ไฟมาหรือยังคะ
ไฟยังไม่มาแต่ตอนนี้ไฟบนหน้า ไหม้หมดแล้วนี่
ไฟขึ้นหัวแล้วตอนนี้
นะ ร้อนซะเหลือเกิน
อุ้ยพัดลม พัดลมนี่ครับเพิ่นซื้อ พัดลมมาใหม่สี่โตวนะครับ ให้แดนเซอร์เนาะเบิ่งแก้มพัดลมซื้อมาใหม่สี่โตวมันเดียว ปาดบ่ฮ้อนนั่น ปะเขาสิใส่เป็นแล้ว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  แล้ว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 เขาสิใส่ ที่ตั้งหัวขอคลิปไว้ตรงไหน หน้าบอก
บุญมากอีหลี
แหม น้องแก้มเขินเมื่อพี่ก้องมาจีบ
พอคนลุก
นี่นะครับพากันทวนทา คุณนะ พากันทวนทา นี่ครับเป็นบรรยากาศโดยรวมนะครับ การซ้อมของวงสองครับ สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ ผมกะ กะสิประมาณนัดซ้อมประมาณสี่โมงเย็นนะครับ เกือบเกือบทุกวันนะครับ ผมกะจังไดฝากติดตามเด้อพี่น้อง ติดตามให้กำลังใจ
ได้ไปเตะบอลบอล
วงเฮานะครับ ครับผมสำหรับที่นี้เนาะแปดนาทีแล้วกะขออนุญาตนะครับปิดคลิปไปเพียงส่ำนี้ครับ กูด บายนะครับ